ไส้กรอกอีสานร้านขายดีถูกวางเพลิง
มาโหดแท้
เจ้าของเชื่อฝีมือคู่แข่ง
ไล่เราไปอยู่อิสราเอลมันเป็นหยัง
ไปอยู่พูดเลยติเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทลุงได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้เพลิงร้านค้าริมทาง
<laughs> ค่ะ
บนถนนชัยบุรีอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
โอ
จึงเดินทางไปตรวจ้สอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานรถดับเพลิงไปยังที่เกิดเหตุ
จ้ะ ค่ะ
ไส้กรอกเราเป็นแต่แสบแท้
เห็นเขาขายดีกว่าเนี้ยไปเผา
ที่เกิดเหตุพบไฟกำลังลุกไหม้เพิงพัก
อ้าว
แต่ยังดีอยู่มันไม่ใช่ร้านใหญ่มันเป็นเพิงแต่อะไรก็ไม่น่าไปเผาของเขาหรอก
อืมเป็นเพิ ง จ้า
เขาขายไส้กรอกดี
อืม
นางชรัชดาสงเนียมอายุ 44 ปีเจ้าของร้านกล่าวว่าเพิ่งเปิดร้านไส้กรอก
ค่ะ
เมื่อช่วง 19 นาฬิกา
อืม
โดยกลับบ้านพักก็ห่างบ้านนี้ประมาณ 500 เมตร
ค่ะ
ขณะที่เตรียมทำไส้กรอกเพื่อขายในวันถัดไปเพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าที่ร้านโดนไฟไหม้ ตนเชื่อว่าสาเหตุไฟไหม้ครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรอย่างแน่นอน
อ้าว เออ
เพราะร้านไม่ได้เดินสายไฟ
อืม
และไม่ได้เกิดจาก ถ่านหุงต้มที่ใช้ ย่างไส้กรอก
ค่ะ
เพราะก่อนกลับบ้านก็จะรดน้ำดับไฟสนิททุกวัน
อืม
เชื่อว่าสาเหตุไฟไหม้เกิดจากการลักลอบเผาร้าน
ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้ประมาณ1 เดือนก็เคยถูกกลั่นแกล้งโดยการตัดสายไฟฟ้ามาแล้ว
เอา
คู่แข่งที่ขายบริเวณใกล้เคียงอาจไม่พอใจที่ตนมาขายแถวนี้จึงอาจต้องการกลั่นแกล้งให้ย้ายออกไปเพราะว่าทับเส้นทางทำมาหากินของเขา
อืม
โดยร้านไส้กรอกอีสานตรงแถวนี้มีถึง3ร้าน
โอ
และร้านของตนก็มีลูกค้าเยอะกว่าร้านอื่นๆจึงคาดว่าน่าจะมีการกลั่นแกล้งกันนี่แหละโดยแอบมาเผาก็อาจจะเป็นไปได้
้ อืม แซ่บ จ้ะ อ้าว
แต่นี้เราก็ยังไม่ทราบหรอกว่าเขาเผาหรือไม่อย่างไรเพียงแต่ว่าเจ้าของร้านสันนิษฐานว่า
ค่ะ อืม สันนิษฐานว่า จ้ะ
ไม่น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
อ่า